กายาวาจาจิตตัง อหังวันทานาคาธิบดี สี สุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ
สาธุอนุโมทามิ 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 สาธุอนุโมทามิ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ
พุทธังอนันตัง ธัมมังจักวารัง สังฆังนิพพานัง ขออัญเชิญสมเด็จพระบรมครูนาคาธิบดี พ่อปู่ศรีสุทโธหรือองค์ชายศรีสุทโธได้โปรดเสด็จนั่งประทับณบัลลังก์ทองที่กำหนดไว้โดยพระวิศวกรรมณพระเจ้าข้าและณบัดเดี๋ยวนี้ลูกขอน้อมอัญเชิญ สมเด็จพระบรมครูแม่ย่าราชินี ศรีปทุมมาได้โปรดเสด็จมาพร้อมนาคบริวารลูกหลานท่านทุกพระองค์ขอเชิญท่านย่าได้โปรดให้เกียรติประทับณบัลลังก์เงินที่คู่บารมีทั้งสองพระองค์และนาคบริวาร ทั้งปวงก็ขอให้มา ในครั้งนี้พิธีนี้มาร่วมด้วยช่วยกันมาห้อมล้อมประชุมสโมสรอยู่ท่ามกลางเทวพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้ และณบัดนี้ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนในการเชิญ นางฟ้าทุกท่านที่มาแล้วเพื่อจะมารำถวาย
วรกายเขียวงามสง่าศรีปทุมมาวิสุทธิเท วี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังอนันตัง
พุทธังอนันตัง
ธัมมังจักวารัง
ธัมมังจักวารัง
สังฆังนิพพานัง
สังฆังนิพพานัง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ตั้งจิตอธิษฐาน
ตั้งจิตอธิษฐาน
ต่อองค์พระศาสดา
ต่อองค์พระศาสดา
สัมมาสัมพุทธเจ้า
สัมมาสัมพุทธเจ้า
ตั้งแต่องค์ประถม
ตั้งแต่องค์ประถม
องค์ปัจจุบัน
และองค์ปัจจุบัน
คือสมเด็จ
คือสมเด็จ
พระพุทธโคดม
พระพุทธโคดม
และขออธิษฐาน
และขออธิษฐาน
ต่อองค์พระมหาโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
ศรีอริยเมตไตร
ศรีอริยเมตไตร
พร้อมทั้งอธิษฐานกับพระเทวดา
กับพระเทวดา
ที่ทรงดูแล
ที่ทรงดูแล
พระพุทธศาสนาทุกท่าน
พระพุทธศาสนา
และขออธิษฐาน
และขออธิษฐาน
ต่อพ่อปู่แม่ย่า
ต่อพ่อแม่ย่า
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่ทรงดูแล
ที่ทรงดูแล
อยู่ณสถานที่แห่งนี้
อยู่ณสถานที่แห่งนี้
ขออัญเชิญทุกพระองค์
ขออัญเชิญทุกพระองค์
มาชุมนุมห้อมล้อม
มาชุมนุมห้อมล้อม
และได้โปรด
และได้โปรด
อธิษฐาน
อธิษฐาน
กับข้าพเจ้า
กับข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งจิตอธิษฐานว่า
ตั้งจิตอธิษฐานว่า
ณบริเวณที่ตรงนี้
ณบริเวณที่ตรงนี้
จะกำหนด
จะกำหนด
ขึ้นเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์
ขึ้นเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์
สร้างเอาไว้
สร้างเอาไว้
เพื่อให้เป็น
เพื่อให้เป็น
หลักใหญ่
หลักใหญ่
ในสถาน
ในสถาน
เอาไว้ให้
เอาไว้ให้
พุทธศาสนิก
พุทธศาสนิก
เข้ามาปฏิสัมพันธ์
เข้ามาปฏิสัมพันธ์
มาบำเพ็ญภาวนา
มาบำเพ็ญภาวนา
เพื่อเพียงฆ่ากิเลสทั้งหลาย
เพื่อเพียงฆ่ากิเลสทั้งหลาย
หากสิ่งนี้
หากสิ่งนี้
เป็นสิ่งดีงามแล้วไซ
งามแล้วไซ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ทั้งเบื้องต้น
ทั้งเบื้องต้น
เบื้องกลาง
เบื้องกลาง
เบื้องสูง
เบื้องสูง
เบื้องพระนิพพาน
เบื้องพระนิพพาน
ได้โปรด
ได้โปรด
ยกพระหัตถ์
ยกพระหัตถ์
ประทานพร
ประทานพร
ให้เกิดเป็นความสำเร็จ
ให้เกิดเป็นความสำเร็จ
ให้มีทรัพย์มา
ให้มีทรัพย์มา
ทางหนึ่งทางใด
ทางหนึ่งทางใด
จะได้อาศัยทรัพย์นั้น
จะได้อาศัยทรัพย์นั้น
และความสำเร็จนั้น
และความสำเร็จ
มาเป็นเหตุ
มาเป็นเหตุ
ในการจัดสร้าง
ในการจัดสร้าง
ถ้ำให้สวยงาม
ถ้ำให้สวยงาม
วันนี้
ในวันนี้
เป็นวันศักดิ์สิทธิ์
เป็นวันศักดิ์สิทธิ์
เป็นวันดี
เป็นวันดี
เป็นวันวิเศษ
เป็นวันวิเศษ
เป็นวันประทานพร
เป็นวันประทานพร
เป็นวันเปิด
เป็นวันเปิด
ขอบารมี
ขอบารมี
ของพระพุทธ
ของพระพุทธ
วนาคาผู้เป็นใหญ่
วนาคาผู้
และผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และ
ได้โปรดประทานอนุญาต
ได้โปรดประทานอนุญาต
ให้สิ่งที่อธิษฐาน
ให้สิ่งที่อธิษฐาน
จงเป็นไปโดยมั่นคง
จงเป็นไปโดยมั่นคง
ขอพระองค์ท่าน
ขอพระองค์ท่าน
ผู้ดูแลอยู่ณทุกมิติ ต่อเนื่องทุกภพทุกภูมิขอได้เปิด เปิดภูมิทั้งหลาย เปิดภพทั้งหลาย เปิดเหตุทั้งหลาย ที่จะเป็นช่องทาง ในการนำมาซึ่งแสงแห่งพระพุทธ พระธรรมะ พระสังฆะอันจะมาบังเกิดปรากฏ ให้ผู้ภาวนา เวลาภาวนา จะได้รู้ได้เห็น
จะได้รู้ได้เห็น
น้อมนำ
น้อมนำ
ในคำพระพุทธเจ้า
ในคำพระพุทธเจ้า
ไม่ผิดหนทางไป
ไม่ผิดหนทางไป
อันจะถึงการเที่ยงแท้
อันจะถึงการเที่ยงแท้
ในการถึงอริยบุคคล
อริยบุคคล
และขอพระพุทธเจ้า
และขอพระพุทธเจ้า
และเหล่าพระอริยะ
และเหล่าพระอริยะ
ได้โปรดวันนี้
ได้โปรดวันนี้
ให้การปกป้องข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
และท่านทั้งหลาย
และท่านทั้งหลาย
ให้พ้นภัย
ให้พ้นภัย
หากยังเวียนว่ายตายเกิด
หากยังเวียนว่ายตาย
ขอได้พบประเสริฐ
ขอได้พบประเสริฐ
อย่าได้หล่นไป
อย่าได้หล่นไป
ไกลห่างพระพุทธเจ้า
ไกลห่างพระพุทธเจ้า
และเมื่อถึงเวลาสมควร
และเมื่อถึงเวลา
ให้ข้าพเจ้านั้น
ให้ข้าพเจ้า
ได้ถึงอรหันตผล
ให้ถึงอรหันตผล
นะพระเจ้าข้าสาธุสาธุ
ทานสุดเลิศล้ำละเมตตาธรรมอันสูงใหญ่เสด็จได้ดันดาวสะสมสร้างบารมี
อธิษฐานบอกว่าลูกสำเร็จแล้ว ลูกสำเร็จแล้ว อันนี้คือเงินที่คุณแขกสำเร็จนะชูให้เขาดูว่าลูกร้อยห้าสิบบาทได้เงินคืนสาม
สามหมื่น
สามหมื่น
ปรบมือดังๆหน่อย